สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสายสุณี แสงเนตร กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดเจริญร่มเมือง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 2 วันนี้ดิฉันจะมาอ่านทำนองเสนาะบทร้อยกรอง ประเภทโคลงสี่สุภาพ เรื่องกราบครูผู้เปี่ยมคุณธรรม เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ศิษย์ขอประนดน้อมบูชา ครูท่านมีเมตตาสืบสร้าง มอบรักศิษย์นำพาศาสตร์เด่น ศิลป์เสกสรรสวยสล่าง มอบให้ศิษย์ครู เชิดชูรักซาบซึ้งตรึงใจ ผ่านจัดงามวิไลเลิศล้ำ ผ่านยุคกี่สมัย รำลึกคุณนา เสริมส่งคงจิตย้ำ สืบไว้ยาวนาน อย่าแพรกสานกิ่งก้านปกดิน เหยียบย่ำเป็นอาจิณอยู่ได้ เปรียบศิษย์เกร่งชีวิน คงอดทนเอ่ย อีกดอกมะเขือใส อ่อนน้อมนำตน ข้าวตอกผลบอกชี้ แตกฉาน งานสั่งสอนตระการต่างรู้ ดอกเข็มเฉียบแหลมชัน เข็มเปรียบคมเอ่ย พานนอบกราบครูผู้เปี่ยมด้วยคุณธรรม ขอบคุณค่ะ